มายืนขำใครไม่มายืนขำมายืนขำใส่ราชาขี้แอ็คแบบนี้ จุดจบจะเป็นยังไง ไปดูนะครับ ก็ล่าสุดผมไปเจอเด็กกระโปกนะครับ ที่มัน เราอ่อนดูเชิงเข้าไปเกมแรกนะครับเขาฆ่าเราได้เขาก็ ยืนขำเรานะครับ สุดท้ายโดนผม ตบสั่งสอนนะครับ ข้าจริงนะใครที่ติดตามผมอยู่ก็น่าจะรู้ว่าวิธีตบสั่งสอนผมคืออะไรนะครับ ผมก็ไม่ได้โชว์เยอะ ผมแค่จะทำให้มันเช็คสภาพตัวของมันเองนะให้มันดูว่ามันมันเป็นยังไงสภาพยังไง เวลาเกียนเขาเนี่ยสภาพหลังจากที่เกียนเขามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะมาดูช็อตหลังจากนี้กันก่อนนะครับ หลังจากที่คลิปเราห่างหายกันมานานนะครับ ไม่ได้ทำนาน ก็อันนี้จะเป็นเริ่มทำแล้วนะครับ วันนี้อาจจะลงคลิปตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับอ่ะดูช็อตนี้ก่อน ผมก็อ่อนดูเชิงนะครับ นี่ยืนยิงนิ่งๆนะครับ นี่ เห็นไหมยืนขำนะครับ อ่า ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดู ยู ไอ ดี เขาก่อนนะครับ แล้วก็ให้ดูแชทที่เขาพิมพ์มานะครับ คือเอาจริงๆนะมันก็เป็นตาม step นะครับ เป็นตาม step ของไอ้พวกเด็กเกรียนที่มันเวลามันแพ้เขาเนี่ยมันไม่ยอมรับว่าตัวมันแพ้ มันก็จะมาอ้าง อ้างว่าเขาอัดตัวเอ่ยอ้างนู่นอ้างนี่เอ่ยหรือบางทีก็มาท้าสร้างห้องเอ่ยเนี่ย ไอ้ step แบบเนี้ยมันเป็น step ของพวกเด็กเกรียนนะครับอืมอันนี้ต้องย้ำเลย step แบบเนี้ยมันเป็นของพวกเด็กเกรียนล้วนๆเน้นๆนะครับ ไอ้คนที่เขาไม่เกรียนน่ะเขาจะไม่กะโหลกกะลาทำตัวแบบนี้หรอกครับเอาจริงๆเวลาเขาแพ้เขาก็ถือว่าแพ้แต่นี่คือแบบแพ้เขาแล้วไม่ยอมรับว่าแพ้ นี่นะครับอันนี้ U ยู ไอ ดี เขานะเดี๋ยวผมให้ดูแชทนะครับ นี่นะครับ อ้างนะครับเวลามันแพ้เขาเนี่ยมันก็จะมักจะอ้าง step นี้ตลอด มันมา step นี้ตลอดครับเพื่อนๆลองดูในคลิปผมดิเวลาเจอเด็กเกรียนเกรียนเนี่ยเวลามันกล้ารับ add เรามันจะมาแชทแนวนี้ทุกทุก อี พี อ่ะเออเนี่ย ไอมา step เนี้ย เจาะจงเลยเป็นเฉพาะพวกเด็กเกรียนนะครับอืมอ่ะเดี๋ยวมารอดูหลังจากนี้กันเลยนะครับว่า สภาพก็เป็นยังไงนะครับดูช็อตแรก ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เนี่ยยิงอะไรอ่ะเรียบร้อย ดูสภาพมันเอา เราอย่าไปโชว์เยอะนะครับเราอย่าไปโชว์เยอะทำให้มันดูสภาพมันแค่นี้พอนะครับ มันตึงคนละอย่างกันนะครับมันตึงคนละอย่างกันนะครับอืมฝากถึงหนูๆน้องๆด้วยสำหรับใครที่จะไปโชว์ตึงอะไรหลายๆอย่างนะครับ คนตึงก็ไม่จำเป็นต้องโชว์เยอะกำปั้นต่อยครับช็อตนี้เป็นยังไง จะเอามีดเคลี้ยงโดนกำปั้นต่อยเป็นไงอ้าวโดนกระทืบซ้ำด้วยเป็นยังไงล่ะ ช็อตเมื่อกี้ โดนกำปั้นต่อยเสร็จตายเสร็จโดนกระทืบซ้ำด้วยเป็นไงอ่าดูอีกช็อตหนึ่งครับ ช็อตนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆดูเอา ไม่รู้ว่าเขาโง่หรือเขาแกล้งโง่นะครับช็อตนี้เอาจริงต้องพูดคำนี้ขออภัยด้วยที่ต้องพูดคำหยาบแต่เพื่อนก็ดู เหมือนเขาตั้งโคโน่แต่เขาลืมว่าผมเอามีดพกมาด้วยนะครับมีดพกมันสามารถเจาะไอวอลเจาะโคโน่ได้นะครับมันน่าจะลืมตัวนะครับช็อตเมื่อกี้สุดท้ายก็ ตายแบบโง่ๆนะครับช็อตเมื่อกี้นะครับ เอามาดูอีกช็อตหนึ่ง ช็อตนี้ก็ตายนะครับโดนผมยืนขำรัวๆเลยครับช็อตนี้นี่นะครับอืม นี่นะครับ ยืนขำใครไม่ยืนขำมายืนขำราชาขี้แอคแบบนี้โดนตบไปตาม step นะครับ เอามาดูเกมสุดท้ายแล้วกัน เกมนี้เขาก็วิ่งมาหาลูกปืนนะครับสุดท้ายก็ตาย ดูสภาพเอานะครับดูสภาพเอาว่าสภาพมันเป็นยังไงมายืนขำราชาขี้แอคนอนอยู่ใต้ตีนราชาขี้แอคตาม step นะครับ ก็ตามสภาพนั่นแหละเพื่อนๆ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆหนูๆน้องๆชาว Free Fire กันทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับช่องราชาขี้แอคกันอีกเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราห่างหายกันมานานประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับ ก็ช่วงนี้ใครที่ติดตาม TikTok อยู่ก็น่าจะรู้ว่าช่วงเนี้ย ผมกำลังทำธุรกิจเลี้ยงปลาสวยงามนะครับเลี้ยงปลาบอลลูนสวยงามนะครับลองลองไปส่อง TikTok ผมได้นะครับ ผมกำลังทำธุรกิจนะครับยังไงก็เข้าไปกดติดตามนะครับถ้าใครกำลังเลี้ยงอยู่สนใจอยากซื้อก็ มาซื้อได้นะครับผมตอนนี้ผมเปิดฟาร์มเลี้ยงปลาบอลลูนนะครับเลี้ยงปลาบอลลูนไปติดตามใน TikTok นะครับ ก็มันมีน้องคนหนึ่งมาคอมเมนต์ผมก็เลยทำคลิปนะครับผมลืมตัวว่าผมมีคลิปใน YouTube อยู่คนติดตามก็พันสองพันกว่าแล้วเนาะแต่เราก็ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูคอมเมนต์นะครับว่าเป็นคอมเมนต์ไหนก็น้องมันมาเมนต์นะครับว่าไม่ได้ทำคลิปแล้วเหรออะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์ขึ้นให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็คลิปอ่ะเอาจริงๆช่วงแรกที่ผมเลี้ยงปลาเนี่ยคือผมวุ่นวายมากแทบจะไม่มีเวลาหยุดพักเลยเลิกงานมาผมก็ต้องดูปลานะครับ เลิกงานมาผมก็ต้องดูปลาแวะดูนู่นดูนี่ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับก็คลิปก็เลยไม่ได้ทำนานนะครับ ไม่ได้ทำนานแล้วตอนนี้ก็มาแล้วนี่ นี่นะครับคอมเมนต์คอมเมนต์เห็นไหมเพื่อนๆพี่ไม่ได้ทำคลิปแล้วหรอครับอืมทำแต่ว่าไม่มีเวลาช่วงนี้เปิดธุรกิจเปิดฟาร์มปลาสวยงามอยู่นะครับก็ ช่วงนี้อาจจะได้ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันแต่อาจจะอาทิตย์หนึ่งอาจจะลงสองคลิปหรือคลิปหนึ่งนะครับ แล้วแต่อาทิตย์นะครับอันนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับแต่ยังไงก็กดติดตามกันไว้นะครับ โอเคคลิปล่าสุดนี้เราไปเจอเด็กเกรียนที่ มันมาฆ่าเราได้เกมแรกแล้วเขาก็ มายืนขำผมนะครับสุดท้ายโดนผม ตบสั่งสอนทำให้มันดูสภาพตัวมันเองนะครับหลังจากที่มันมาเกรียนคนอย่างราชาขี้แอ็คเนี่ย สภาพหลังจากที่มันเกรียนเขาเนี่ยสภาพมันเป็นยังไงนะครับผมก็ทำให้มาดูนะครับให้มันดูสภาพตอนที่มันนอนอยู่ใต้ตีนผมนะครับอืมผมไม่ได้โชว์เยอะนะผมไม่ได้แอคท่าทางแพงๆใส่มันด้วย ไอ้ท่าทางแพงๆที่ผมมีเนี่ยผมไม่แอคใส่หรอกไอ้พวกกินเกรียนประเภทเนี่ยเปลืองนะครับ นี่มาแล้วนะครับอยู่ในเกมแล้วนะครับเดี๋ยวมารอดูเกมแรก นะครับ ก็จริงนะครับ มันจะมีคลิปก่อนหน้านะครับคลิปก่อนหน้าผมไม่ได้ไปตบหรอกคลิปก่อนหน้าผมมาทำคอนเทนต์ตอนแรกผมจะเอาคลิปนั้นเปิดตัวเป็นคลิป แรกแต่ว่าเปลี่ยนใจแล้วเอาคลิปนี้ดีกว่านะครับเอาคลิปนี้เป็นคลิปเปิดเปิดรายการหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปนานนะครับนี่ผมก็เดินเออเออเดินยังบอทนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ก็นั่นแหละเพื่อนๆดูเอานะครับสเต็ปผมก็ไม่ได้โหดนะ คือเอาจริงๆนะฝากถึงไอ้ตัวตึงๆโหดๆสายเกรียนหลายๆคนหลายๆท่านด้วยที่แพ้คนอย่างผมอะ่ะ ผมบอกเลย กากพูดได้คำเดียว เพราะผมไม่ได้เล่นเก่งดูสเต็ปผมเล่นดิ สเต็ปผมยังบอทอยู่เลยอืม ดู และไอ้สู้ผมไม่ได้นี่ถือว่ากากนะครับกล้าพูดเต็มปาก นะครับกล้าพูดเต็มปากสำหรับไอ้เกรียนไอ้พวกเด็กเกรียนที่เจอผมแล้วแพ้เนี่ยกากนะครับพูดได้คำเดียวว่ากาก และกรณีบางกรณีเนี่ยพอแพ้เขาปุ๊บไม่ยอมรับว่าตัวเองแพ้เว้ยมาอ้างมาร้องว่าเขาอัดตัวคืออะไรไอ้พวกประเภทนี้ไม่เข้าใจ เจอเยอะนะแต่ส่วนมากมักจะเจอเฉพาะพวกเด็กเกรียนนะเฉพาะพวกเด็กเกรียนนะครับเฉพาะพวกเด็กเกรียนนี่ผมก็ทำให้ดูสภาพมันผมไม่ได้โชว์เยอะนะครับ นี่นะครับ ก็คลิปนี้ TikTok นะครับเดี๋ยวรอดูมันจะมีใต้คอมเมนต์ตรงบรรยายคลิปนะครับกดเข้าไปดูผมจะ ทิ้งเอ่อบ้านเขียวแล้วก็ต่อต่อไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อยู่หน้าต่อต่อนะอืม ไปติดตามดูได้ว่าใครอยากรู้ว่าผมเลี้ยงปลาสวยงามยังไงเข้าไปดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูช็อตนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูช็อตนี้มากๆนะครับ <laughs> ตาอย่างเอ๋อเออดูนะ โดนกำปั้นนะครับปั้งเรียบร้อย <laughs> กำปั้นวิวห้าเป็นไงไอ้โดนกระทืบซ้ำด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> เนี่ยเราต้องทำให้มันดูสภาพมันแค่นี้พอเพื่อนๆนะครับไอ้พวกเด็กเกรียน ความตึงความโหดเนี่ยมันคนละอย่างกันนะครับมันคนละอย่างกัน ไอ้พวกแบบเกรียนเขาเนี่ยและชนะเขาเนี่ย ไอ้พวกตึงแบบเนี้ยเขาเรียกตึงแบบกากๆนะครับตึงแบบกะโหลกกะลาเออ ไอ้ตึงอย่างราชาขี้แอ็กเนี่ยเขาเรียกแบบตึงแบบโหดๆอ่ะเข้าใจป่ะเออนี่เห็นป่ะเป็นไง ดูนะครับ กระทืบซ้ำนะครับตายเสร็จแล้วก็กระทืบซ้ำแล้วก็ยืนขำด้วยช็อตเมื่อกี้เป็นไง ให้มันดูสภาพมันหน่อยมันเป็นยังไงนะครับ คือจริงๆนะครับเกมเนี้ย ถ้ามันไม่ยืนขำผมก็ไม่เป็นไรแต่นี่คือเกมแรกผมเห็นเขาฆ่าเราได้ผมก็ไม่ยืนไม่รู้ว่าเจตนาที่เขายืนขำนี่ยืนขำเพราะอะไรหรือเห็นผมเดินยังบอทหรอหรือยังไงผมก็ไม่รู้นะอืมเจตนาที่เขายืนขำนะ แต่ที่แน่ๆคิดผิดมายืนขำอย่างราชาขี้แอ็คเนี่ยคิดผิดนะครับ นี่ ขำที่หลังมันดังกว่านะครับเอาจริงนี่ ขำที่หลังมันดังกว่านะครับเอาจริง อ่ะมาดูหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้เขาจะตีตื้นเรามาสองเกมนะอืมผมเกือบจะกบผมเกือบจะจบสกอร์ได้ห้า ห้าหนึ่งแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันตีตื้นมาโดยรวมถ้ามันเป็นเกมที่เราตั้งใจเล่นมันก็ฆ่าเราได้สองเกมนี้แหละนะครับเกมแรกเพื่อนๆก็คงเห็นว่าเราอ่อนดูเชิงมันเฉยๆนะครับ โอ้โหพากคลิปจนคอแห้งอะเป็นไง นี่นะครับช็อตแรกผ่านไปอ่ะมาดูช็อตต่อไปครับ คลิปนี้ผมอาจจะลงวันนี้เลยนะครับประมาณตีหนึ่งกับตีสองนะครับตีหนึ่งกับตีสองได้ลงนะครับ ส่วนคลิปอีกคลิปหนึ่งคลิปนั้นผมไปเจอ คนในเกมชื่ออะไรนะรีบๆจบผมง่วงผมก็เลยจัดให้เขาไปห้าศูนย์นะครับ มันแพ้ผมห้าศูนย์พอจบเกมมันมาท้าผมหนึ่งหนึ่งเออไอ้นี่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นประเภทไหนแพ้เขาชนิดที่แบบแพ้ราบคาบแต่ กล้ามาท้ากล้ามาท้าเขาหนึ่งหนึ่งผมงงมากไอ้ประเภทเนี้ยเออมันไม่รู้จักคำว่าอายเหรอวะ เอาจริงถ้าเป็นผมนี่ผมอายนะรู้ถึงไหนอายถึงนั้นนะแพ้เขาห้าหนึ่งแล้วแบบห้าศูนย์เออไม่ใช่ห้าหนึ่งห้าศูนย์แพ้เขาห้าศูนย์อ่ะ เออ แล้วคือเกมนะครับเกมเนี่ยมันมีห้าเกมนะมันไม่ใช่มีเกมสองเกมเหมือนแบบ โหมด สี่ วี สี่ เออ สี่ วี สี่ มันมีสี่เกมใช่ไหมแต่โหมด สี่ วี สี่ เล่นเป็นทีมเนาะอันนี้มันเล่นเดี่ยวๆไงเออ แต่นี่คืออะไรอ่ะห้าเกมแพ้เราห้าศูนย์คืออะไร ผมนี่อย่างเท่าและจบเกม จบเกมเหมือนเขาแบบว่าไม่พอใจยังไงมาท้าผมสร้างห้องเออคือผมงงงงไก่พวกประเภทนี้คือที่สร้างห้องนี่เจตนานี่คือยังไงจะลองฝีมืออีกเหรอ แต่ผลแพ้ชนะมันก็รู้มาแล้วนะ ชนะที่แบบห้าศูนย์อ่ะเออชนะที่แบบขาดลอยนะ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวมารอดูผมจะพูดในเกมด้วยนะครับ ก็สภาพดูเอานะครับ แน่จริงมาคอมเมนต์นะครับเจ้าตัวฝากถึงเจ้าตัวด้วยมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเค ก็ สภาพนั้นแหละครับผมเกือบจะจบสกอร์สวยๆแล้วแต่ผมพลาดโดนมันตีตื้นมาสองเกมนะครับก็เอาชนะมันได้ ห้าสามเดี๋ยวมารอดูนะไอ้พวกประเภทเนี้ย เวลามัน มันเกรียนเขาแบบเนี้ยแล้วมันแพ้เขาอะอย่างเงี้ยมันมันจะกล้ารับแอดคนอื่นหรือเปล่า รอดูนะครับผมผมดูไปแล้วมันมันไม่กล้ารับหรอกเชื่อผมปะ ผมกล้าพูดเลยนะมันไม่กล้ารับแอดหรอก ดูนะไม่เชื่อเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปชื่อมันไว้ก่อน ส่วนมากมันจะไม่กล้ารับแอดคนอื่นใครเขาหรอกถ้ามันแพ้เขาอะเกรียนเขาตั้งแต่ต้นยืนขำเขาแบบเนี้ย สุดท้ายโดนเราเอ่อทำให้มันดูสภาพมันเนาะว่าสภาพมันเป็นยังไง เฮ้ยมันกล้ารับแอด เดี๋ยวดูผมจะเชิญมันเข้าตี้เอ้ยก่อนอื่นส่อง ยู ไอ ดี ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันลบเพื่อนไปเดี๋ยวเราไม่ได้ส่ง ยู ไอ ดี มันนะครับ มันเชิญมา แป๊บหนึ่งไอทิศ ไอพวกประเภทนี้ต้องต้องเจอราชาขี้แอคตบสั่งสอนนะครับ ดูมันจะกล้าเปิดไมค์คุยกับเราป่ะ ว่ายังไงครับน้อง ยืน ยืนยืนขำคนอื่นเขาดูสภาพตัวเองไหม ยืนยืนขำคนอื่นเขาดูสภาพตัวเองไหมครับฮัลโหล ใครไม่รู้อ่อนนะแพ้เขาเนาะ จริง เนี่ยแพ้เขาแล้วก็มาร้องว่าเขาอัดตัวโอ้โห สเต็ปประจำ มาสเต็ปนี้ตลอดแพ้เขาแล้วมาร้องว่าอ่อนอัดตัวนู่นนั่นนี่ ฟังนะน้องผมไม่ได้สายยิงหัวครับจบไหม คำนี้จบไหมครับ ผมไม่ใช่สายยิงหัวเข้าใจป่ะ อืม แน่จริงก็เปิดไมค์คุยครับแน่จริงอ่ะ แน่จริงเปิดไมค์คุยนะครับ อย่าทำตัวกันโลก เป็นยังไงโดนก็ทำให้ดูสภาพตัวเองอะนอนอยู่ใต้ตีนเขาอะเป็นยังไง ใครตึงกว่ากันก็น่าจะรู้ ไม่ต้องมาสร้างหรอกครับ กะโหลกกะลา แพ้เขายังมาท้าเขาสร้างห้อง สภาพ อ่ะ อันนี้เป็นเป็นชื่อช่อง YouTube ผมนะครับเดี๋ยวมารอดูคลิปในช่องผมอีกรอบแล้วกันถ้าในเกมมัน ในเกมเมื่อกี้มันยังไม่จุใจพอแล้วมารอดูสภาพตัวเองอีกรอบในในในคลิปในช่อง YouTube นะเดี๋ยวมารอดู น่าจะได้ลงวันวันจันทร์ แต่พรุ่งนี้จะมีคลิปจะมีคลิปคนหนึ่งอ่ะเออที่ไปเอาชนะ ห้าศูนย์ มา เออ คลิปน้องน่าจะได้ลงวันจันทร์ เนี่ยช่อง YouTube นะ มารอดูสภาพตัวเองด้วย จะสอนทีหลังอะไม่ต้องทำตัวอย่างนี้หรอกมันดูแล้วมัน อ่านตรงนะมันมันสมเพชไอ้แบบเนี้ย ยืนขำเขาทำไมไม่เข้าใจ เออ ก่อนจะยืนขำเขาไปขำตัวเองก่อน เนี่ยท้าสร้างห้อง ก็ตามสภาพนะเพื่อนๆเห็นปะพอมันรู้ว่าเราทำคลิปมันก็ท้าสร้างห้อง ไม่ต้องไปไปเปลืองเวลากับพวกนี้ เราได้คลิปเราได้คลิปเรามาแล้วก็แค่นี้พอ คือจริงๆนะครับฝากถึงหนูๆน้องๆนะครับคนตึงอ่ะฟังนะครับคนตึงเขาไม่จำเป็นต้องไปยืนขำคนอื่นใครเขาหรอกจริง ไอ้พวกประเภทที่แบบยืนขำเขาเงี้ยสุดท้ายแพ้เขาปุ๊บจบเกมไม่พอใจก็มาท้าเขาสร้างห้องไปเนี่ยเขาไม่ได้เรียกตึงหรอกไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกประเภทนี้เขาเรียกพวกกะโหลกกะลานะครับไอ้พวกกะโหลกกะลาทำตัว เออทำตัวยังไงก็คิดเอาเอง ให้คลิปมันฟ้องแล้วกันเนาะเออให้คลิปมันฟ้องนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะรัดคิวลงก่อนคลิปที่ผมไอ้นี่หรือเปล่าวะหรือจะลงวันเดียวสองคลิปเลยแต่ผมไม่อยากลงวันเดียวสองคลิปนะ โอเคก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวเรามารอดูไอ้คนเมื่อกี้เนี่ยมันมันจะกล้ามาเมนในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ แต่ผมดูจากทรงนะไม่กล้ามาเมนหรอกไอ้พวกเนี้ยอืมมันไม่กล้ามาเมนหรอกจริง ถ้ามันมาเม้นมันก็อาจจะเม้นอ้อมๆอืมมันมันเม้นอ้อมๆมันไม่ได้เม้นเม้นแบบว่าเอ้ย ผมเองคนในคลิปทำไมเหรออะไรประมาณนี้มันไม่กล้าเม้นหรอกแบบเนี้ย จริง มันไม่ใช่พวกคนจริงไงพวกนี้มันเป็นพวกพวกกะโหลกกะลาเออพวกกะโหลกกะลาทำตัวทำตัวตึงอ่ะแต่จริงๆไม่ได้ตึงอ่ะอ่อน อ่อนเต๋ออะไรวะ ฝากถึงแล้วกันนะครับโอเคในคลิปนี้ผมขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปยาวเกินนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นดูในใต้คอมเมนต์พอนะครับ ว่ามันจะเป็นจริงเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าว่ามันไม่กล้ามาเม้นนะครับโอเคไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ